สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะสาวต๊อกอิสานบ้านนาจ้าพี่น้องจ้า สวัสดียามเช้า ยามเช้าที่ เฮาฮดสวนแล้วนะจ้ะพี่น้อง สาวต๊อกฮดสวนแล้วแล้วค่ะ สาวต๊อกสิพาไป ย่างออกกำลังกายจ้า พี่น้องจ๋า มาเบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ยามเกี่ยวข้าวฤดูเกี่ยวข้าวจ้ะพี่น้อง โอ้โห ข้าวพันเหลือง สุกเป็นทุ่งเลย เนาะ ป้าสาวต๊อกสิพาพี่น้องมาเบิ่งด้วยนี่ ป้าเฮ็ดจังใดนี่พี่น้อง บรรยากาศเฮา ยามเช้าตูสาวต๊อกวิ่งออกกำลังกายจ้า พี่น้องจ้า ขออภัยด้วยจ้า ป๊อดพุ่นอ่ะ เอาเบิ่งตั้งแต่โคนต้น เบิ่งแต่โคนต้นขึ้นไป จนฮอดปลายต้นดู่พี่น้องจ้า พลึกพะโล อยู่นาย่าสาวต๊อกจ้า นี่ ป๊าเบิ่งนี่ พี่น้องหูจ้างของบักถั่วยังนี่พี่น้อง พุ่นอ่ะ โอ้ พลึกคักแล้วอยู่ยอดอยู่ดูพุ่น ปลายต้นดูเป็นคักกะหลี ป้าต้นดูไหม เป็นโพดเป็นโพหลีได้นี่ บักถั่วบ้านจะต้องเรียกถั่วให้หรือถั่วปีจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นหลายอหลีได้เป็นตั้งแต่ดินไปได้พี่น้องเลย เป็นตั้งแต่โคนต้นหรือหากไปได้ ในป่าเล็กป่าน้อยก็มีหลายหลายพี่น้อง นะ ลอยไปตามป่าตาม พุ่มไม้จ้ะ ป้าเป็นตาอ่อนซอน เพิ่นบอกสาวต๊อกมาเอาไปกินเด้อเพิ่นว่า สาวต๊อกก็ได้แต่แงนเบิ่งบัดนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย สิกินได้จังได้ โพดโพและ บ่ได้ตั้งใจปลูกให้ขึ้นต้นอันนี้ได้นี่ เบิ่งจ้ะพี่น้อง อยู่บ้านสาวต๊อกก็มีจ้านี่ พองเต็มที่แล้วนี่ ตาออนซอนบ่ล่ะ ตำแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง สาวต๊อกปลูกไว้หลายต้นอยู่หลังบ้าน แต่ที่นี่ ไถเฮ็ดสวนบักเพชรเบิดพี่น้องพริกเบิด ไปในรถไถเบิดแล้วจ้ะ อยู่หน้าบ้านมีอยู่สองเครือ พูนพี่น้องขึ้น เบิ่งเพิ่นขึ้นเด้อ บ่แตกต่างกับต้นดู พ่อ เสาไฟฟ้าหน้าบ้านสาวต๊อกโห พลึกพล่ำแล้ว พูน ต้นเสาไฟฟ้าพี่น้อง เอาไม้สอยเอาแล้วบาสิกิน พอได้ตำอยู่เด้อจ้ะ สาวต๊อกเก็บไปรอบนึงแล้วนี่ เป็นตาอันซอนได้หน่วยเพิ่นบ้างไง บัดสิกินกะไส้เคียวเกี่ยวข้าวก็เอาเลยพี่น้อง พอได้เก็บตำอยู่จ้ะ หน้าบ้าน อยู่หน้าบ้านสาวต๊อกจ้ะนี่ เบิ้งสาวต๊อกสิมา พามาเบิ่งหนองปลาจ้ะพี่น้อง น้ำจนขุ่นอัวตัว หลังจากพากันงมมือหันแหละ สาวต๊อกได้ปลาข้อตัวบ้างใหญ่เพิ่นเบินขึ้นถนนเลยจ้ะพี่น้อง มาวิ่งออกกำลังกายกับเป่าๆตัวบ้างใหญ่หนึ่งตัวเฮาแขน สำแขนสาวต๊อกไปแล้ว สภาพหนอง สี่สามสี่เมื่อยน้ำยังบ่ยังบ่ใสอยู่ขุ่นเลย ยังมีเหลืออยู่จ้ะปลา แต่ว่าหาสิเป็นปลาเข็งเพิ่นบอนอยู่ค่ะเพิ่นบอนน้ำบุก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 อยู่อันนี้ ก็น่าสิยังมีเหลืออยู่ เดี๋ยวรอให้น้ำบกกว่านี้จังหน่อยสาวต๊อกสีซะบาดนี้พี่น้องจ๋าซะเอาปลา หน้าบ้านนี่แหละหากินใกล้ๆหน้าบ้านนี่แหละสาวต๊อกมาไปไกลแล้ว ปานปลาเลี้ยงไว้แหละเพิ่นบุกบักบุกบักอยู่ พี่น้องจ๋า เบิ่งข้าว เกี่ยวเป็นตาสีม่วนอยู่แบบนี้ คนนะ โอ้ย นอนลาบ เพื่อจะได้แก่ได้เกี่ยวนี่พี่น้องเอ้ย ติดพื้นพอดีติดดินพอดีแหละพอ โอ้ยเมื่อยแทนเด้เนาะ บ้านจะต้องใส่คนเกี่ยวด้วยจ้ะ ข้าวกิน ข้าวทำกินเพิ่นสิเกี่ยวเอง
แต่งสาวเลยจ้ะพี่น้องแต่งสาวผักกะแยงเลยจ้ะ หลังจากที่ออก มาแต่วิ่งแล้วสาวต๊อกก็เอาเลยจ้ะพี่น้องจ้ะสาวต๊อกที่แต่งสาว เพราะว่าเพิ่นออกซอมดอกเลย เขียวเอาเลย ใส่เขียวเขียวเลยจ้ะพี่น้อง
ไปช่วยงานดำเพิ่นจ้ะพี่น้องล้างถ้วยล้างจาน ล้างถ้วยล้างจานเสิร์ฟกับข้าวเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟอาหารช่วยกันจ้ะถ้ามีงานบ้านสาวต๊อกสิแบบว่าช่วยกันจ้ะพี่น้อง แต่งสาวเพิ่นเลยจ้ะพี่น้องจ้ะงามพี่น้อง เอาแบบแบบนี้เลย สาวต๊อกมาถอนนะจ้ะสาวต๊อกอันนี้เอา ก็เอาเลย แล้วสาวต๊อกสิหดน้ำเอาจ้ะพี่น้องบัดนี้ เดี๋ยวน้ำนั่นหดเอาน้ำใดเราหดเอาจ้ะ เพราะว่าเกี่ยวเอาเลยจ้ะพี่น้อง งามข้าวสาว แต่งสาวอย่างเดียวเลยไอ้ ใส่แกงหน่อไม้กินกับลาบหมูคนนะโอ้บางคนเพิ่นชอบ ลาบหมูกินเป็นผัก บอกสาวต๊อกตัดไป เมื่อวานแกงหน่อไม้บ่มีอันนี้ใส่พี่น้องผักกระเยงใส่หลายหลาย งามงาม เต็มไปหมดเลย เป็นป่าเป็นดงเป็นโคก หากินยากเลยเด้อจ้ะพี่น้องผักกระเยงค่ะหากินยากเพราะว่าอย่างเพิ่นเกี่ยวข้าวไปแล้ว แล้วผักกระเยงกับสีหมดฤดูแล้วเพิ่นสิตายแล้วพี่น้อง ว่าง่ายๆเพิ่นกับสีโรยแล้ว ขออภัยด้วยจ้ะถ้าสาวต๊อกใส่คำว่าถูกจ้ะเพิ่นกับสีโรยแล้ว โรยมัดช่วงหมดฤดูเพิ่นนะจ้ะแต่สาวต๊อกนี่ค่ะสิเปิดน้ำใส่แล้วแต่งสาวแล้วก็สิเปิดน้ำใดใส่ ให้เพิ่น มีกินทั้งปีสาวต๊อกก็สิมีกินทั้งปีคิดว่านะ ถ้าเพิ่นบ่ตายวะเพิ่นบ่ยุบลงนะสาวต๊อก ก็บัดนี้นะจะสิยุบหรือบ่ยุบลำต้นเพิ่นเนาะไปโลด ผู้ใด กินกับลาบหมู กินเป็นผัก ก็เอาแบบนี้โลด สาวต๊อกอาบน้ำอาบหยังสาวต๊อกก็สิไปช่วยงานเพิ่นคือเก่าถ้ามีโอกาสถ้าถ้าสาวต๊อกมีโอกาสเด้อพี่น้องสาวต๊อกก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่าสาวต๊อกไปช่วยงานเพิ่นน่ะสาวต๊อกเฮ็ดหยังมั่งมีหยังมั่งคือแบบงานบ้านสาวต๊อกอาจสิบ่คือแบบบ้านคนอื่นนำหั้นนะบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นแบบใดบ้านสาวต๊อกเป็นแบบใดสาวต๊อกถ้ามีโอกาสนะสาวต๊อกสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะคนจะบ่หลายจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้หนานี่หันเพิ่นเป็นช่วงที่เกี่ยวข้าวกัน
พอ เต็มถังเลยบาททีนี้บ้านโพดโพ งาม งามบักคัก เบิ่งได้จ้ะ โอ้พี่น้องเอ้ย ออนซอนบ่ล่ะคุณน่ะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่เคมีอย่างเลย คือแบบงามด้วยธรรมชาติงามแบบ แบบใดล่ะ งามธรรมชาติงามของเพิ่นเอง งามจากเพิ่นเองจ้ะ อ๋อพี่น้องจ๋า โพดโพแล้ว ชื่นใจพี่น้องหอมชื่นใจ พอได้สัมผัสเพิ่นแล้วแตะต้นเพิ่นแล้วจับต้นเพิ่นแล้วนี่กลิ่นออกเป็นเอกลักษณ์เลยหอมหอม สาวต๊อกชื่นใจ เอาเนาะจากคลิปนี้สาวต๊อกกับพาพ่อแม่พี่น้อง มา เบิ่งสวน เบิ่งสวนหมากพริก ตื่นแต่เช้าบ่ได้พี่น้องสาวต๊อกค่ะ รดแปลงหมากพริกแล้วเรียบร้อยแล้ว ปลูก ปลูกได้อีกคู่นึงจ้ะมื้อเช้านี่ ปลูกตั้งแต่ตีสี่พี่น้องจ้ะ สาวต๊อกตื่น สาวต๊อกนอนบ่หลับก็เลย เออ มาเสียบหมากเพชรปลูกเพชร เดี๋ยวสาวต๊อกสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อจ้ะ ต้นหมากเพชรสาวต๊อก สิอัปเดตให้เรื่อยๆว่าสิเจริญเติบโตไปถึงใด งามไปถึงใดเนาะจ้ะ เอาเนาะจ้ะ คลิปนี้สาวต๊อกกะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวต๊อกอิสานบ้านนานำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ พบพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า